อันสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลาก่อนการเจริญพระกรรมฐานในวันนี้ก็อยาะขอนำเอาเรื่องเปรตมาคุยกับท่านงหลายฟังสำหรับเรื่องเปรตนี้มีมาในพระไตรวิฎ่อวรักษณะสังยุตนิทานวัก ข้อที่636หและหน้า298แห่งสยามรัฐที่ต้องเอาหลักฐานมาพูดให้ฟังก็เกรงว่าบรรดาท่านทั้งหลาย,ยังมีความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเรื่องเนี่ยาตมาแต่งขึ้นมาเองแต่ความจริงไม่มีประสงค์อย่างนั้น เรื่องที่นำให้บรรดาท่านทั้งหลายฟังนำมา,าสู่กันฟังก็เป็นเรื่องที่มาในบทพระบาลีทั้งนั้นสำหรับวันนี้เรื่องรู้สึกว่าจะยาวมากก็อยากขอนำเอาพระบาลีมาอ่านให้ท่านทั้หลายฟังเอนนี้ก็เพราะว่าถ้าจะตัดตอยเพียงสั้นๆเรื่องก็จะไม่สมบูรณ์ เรื่องของเรื่องนี้ก็มีว่าท่านกล่าวตามพระบาลีว่ายังมีพราหมณ์ผัวเมียคู่หนึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิมีบ้านอยู่ในพระนครพาราณสีและมีบุตรชายสองคนมีบุตรหญิงหนึ่งคนสำหรับบุตรชายคนใหญ่นั้น ได้เป็นสหายของพระวิสุรูปหนึ่งแต่ก็ยังไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาในเวลานั้น,นุมบาสกผู้หนึ่งซึ่งเป็นคนชอบทำบุญชอบชักชวนบรรดาประชาชนทั้งหลายให้พากันถวายนิยพัดคำว่านิยพัดก็หมายความว่า การถวายอาหารเป็นนิตนั่นเอง <c oughs> ถวายเนียพตแก่พระสังกิจเทระสําหรับพระสังกิจเทระนี่เป็นพระอรหันต์ที่มีความสําคัญองค์หนึ่งในโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสจะนํามาเล่าสู่กันฟังถึงประวัติของท่านในบอกบุญเรื่อยๆมาจนกระทั่งมาถึงบ้านของบุตรชายคนใหญ่ของพราม์นั้นแล้ว ก็เชิกชวนให้ทำบุญ <c oughs> เขาได้กล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นพราหมณ์จะทำบุญแก่พระสมณสะสักยบุตรพุทธจินโนรสไม่ได้พราหมณ์คนนั้นเขาบอกพือพ่อเท่าบ้านเมื่อว่าฉันเป็นพราหมณ์จะฉันจะทำบุญกับพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาไม่ได้ท่านอุบาสกคนนั้นจะได้กล่าว ว่าเพราะว่าท่านเป็นคนฉลาดท่านกล่าวว่าหวังใจด้วยความหวังใจให้เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจึงคิดอุบายได้แล้วได้มอบสิ่งของต่างๆที่ตนบอกบุญได้รายมาให้แก่เขาแล้วกล่าวว่านี่ขอว่าทานอภัยเห็นจะเป็นลูกชายคนโตของ ท่านปรท่านปรามคนหนึ่งนะที่เขาพูดกันนี่ไม่ใช่ตัวพรามเองท่านทำบุญแก่พระสมณะจะได้กำไรอะไรแม้ว่านั้นเขาบอกว่าท่านทำบุญแก่พระสมณะมิได้กำไรมิได้อะไรเป็นเป็นกำไรแต่้าพเจ้าเห็นว่าท่านเป็นคนที่มีหลักฐาน จีงเจขอวานท่านช่วยเป็นตัวแทนของข้าพเจ้าคือขอท่านจงจัดแจงกระทําสิ่งของทั้งหลายเหล่านี้เป็นอาหารและก็มอบแก่บรรดาพระบิดสุส่์อันมีพระสังกิจตเทระสหายของท่านเป็นประธานนั้นแทนข้าพเจ้าดิเถิดข้าพเจ้าไว้วางใจท่านอย่างยิ่งคนหนึ่ง นี่เป็นอันว่าคนสองคนพูดกันระหว่างคนที่เลื่อมใสมาก่อนกับคนที่ยังไม่มีความเลื่อมใสตังกล่าวต่อไปว่าธมานบนอกพระศาสนาคนนั้นแต่าว่ามีอัตยาใสายดีครั้นได้ฟังคำของบาสกุกนั้นก็มีความยินดีรับสิ่งของที่บาสกให้มาให้คนในบ้านช่วยจัดแจงปรุงอาหาร กันถึงเวลาบินลำบากก่อน้่ถว,วายทานเป็นนิจพัดแก่บรนดาประสงค์เสมอมาทุกวันเมื่อมานบคนนั้นทำดังนี้ไม่ช้าไม่นานนักน้องชายและหญิงของเขาน้องชายและน้องหญิงของเขาได้เห็นอาจารย์ของท่านพระวิสุทธหลายไม่ใช่อาจารย์นะได้เห็นอาจารระ คำว่า,าจาระนี่แปลว่าความประพฤติขอมันดาบิสุท์นั่นหลายก็ค่อยมีใจเรื่อมใสไปด้วยกับพี่ชายและเมื่อได้สดับระธรรมเทศนาที่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายแสดงพี่น้องทั้งสามก็เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาต่อมาก็กลายเป็นคนมีศรัทธา เต็มอ,อกเต็มใจช่วยจัดแจงอาหารถวายแก่บรรดาพิสงร่วมกับชาวบ้าน <c oughs> นั่นเองกล่าวไว้ว่าท่านบุญนี้กลับทําบุญยิ่งกว่าชาวบ้านที่เคยทําบุญมาแล้วเพราะความศรัทธาแท้บางคราวเมื่อขาดส,สิ่งใดขาดสิ่งใดเหลือหมายความว่าขาดก็ช่วยกันสแสวงหามาเพิ่มเติมให้สมบูรณ์บริบูรณ์ วันนี้เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าท่านทายกเป็นคนฉลาดเทิ้งเขาไม่เรือมใสก็เลยวานให้ทําเมื่อบรรดาพี่น้องทั้งหลายทั้งสามคนเป็นบุตรที่รักของตนอันนี้ว่าถึงพ่อนะ <c oughs> ว่าถึงพ่อ <c oughs> ที่ไม่เรื่มใสในพระพุทธศาสนา อ่านตามบาลีนี่ยุ่งจังเลยเมื่อเห็นพี่นอนเดินสองอ๋อแต่สองคนที่เป็นบุตรรักของตนประพฤตินอกรีดนอกรอยเช่นนั้นท่านพรามผู้เป็นพ่อท่านพรามนะพรามและพรามผู้เป็นทาพระมณีผู้เท่าหมายความพรามที่พ่อเป็นพ่อก็พรามที่เป็นแม่ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเขาซึ่งถือเคร่งครัดในศาสนาพราหมณ์ของตนก็รู้สึกเจ็บใจในบรรดาลูกชายลูกสาวแม้จะพยายามเฝ้าบนว่าชักชวนให้เลิกการถวายทานอย่างไรบรรดาลูกๆท่านหลายก็ไม่เชื่อไม่ฟังในที่สุด ก็เลยพ่านพลโลกเกลียดชังบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเอาคนแล้ว <c oughs> เอาคนแล้วเพราะนั้นว่าท่านเกลียดชังพระสงฆ์มันเปรียบประดุจหนึ่งว่าน้ําแทงตาของท่านที่มารับเป็นาบาัตท,ที่บ้านของตนทุกวันทุกวันอดใจไม่ได้ก็เลยตั้งสองตาใหญ่ก็เลยด่าพระสงฆ์ทห้หน้ำใจเอาละสี่พระคุณเอ้ ว่ากันไปสํานวนวันนี้มันจะไม่สละสลวยหน่อยก็ต้องขออภัยเพื่อเรื่องนี้ยาวจะตัดพมบาลีมาเล่ากันสั้นๆก็เกรงว่าจะาเนื้อความจะไม่ติดต่อกันแต่กล่าวว่าในการต่อมาบุตรของน้องชายของน้องชายพราหมณ์เท่าที่เป็นมิจฉาทิฐินั้น ได้ฟังธรรมในสำนักพระสังฆราของพระสังกิจเจเทระก็บังเกิดความเลื่อมใสและเบื่อหน่ายในครวาตวิสัยจึงขอบรรพชาเป็นสมณในในพระพุทธศาสนาอยู่ในสำนักของพระมหาเทระพอรุ่งขึ้นเช้าก็เข้าไปบินบัตั ที่บ้านลงผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิทุกๆวันในไม่ช้าก็กระสังใครจะสึกจึงเข้าไปหาพระผูปชายะแล้วก็กราบเรียนว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญครับบัดนี้กระผมมีความปรารถนาจะสึกจากสมณเณรขอพระผู้เป็นเจ้าได้โปรดอนุญาตให้กระผมได้เถิด พระเทระพิจารณาดูก็ทราบว่าสมณเณรนั้นมีอุปนิสัยเป็นพระรหันต์จึงได้กล่าวว่าฉันอนุญาตให้เธอศึกไม่ได้เอาคนแล้วนี่พระอาจารย์พระบปชาไม่ยอมให้สมณเนรศึกสมณเนรนั้นเมื่อได้รับไม่ได้รับอนุญาตให้ศึกก็จำใจต้องทนบวชอยู่ต่อไป ด้วยความเกรงกลัวและความเคารพในพระอุปชาพรั้นทนต่อมาได้ถึงสิบห้าวันก็กระสันไครยลาสิกขาบทอีกจึงเข้าไปกราบลาผู้อุปชาแต่ก็ถูกผู้อุปชากล่าวห้ามปรามอีกเหมือนครั้งแรกจรึงจำใจต้องทนอยู่ในสมณเพศคือเป็นสมณเณรต่อไป อยู่มาได้ไม่ช้าความที่อยากจะลาสิกขาก็เกิดขึ้นรบคนใจอีกจึงตัดสินใจเข้าไปกลาบลาผู้ประชายืนยันยังเด็ดขาดว่าตนจะต้องศึกอย่างแน่ๆพระสังกิจเทระผู้เป็นผู้ประชาจึงบอกว่าให้รอไปเจ็ดวันจึงจะได้เลิกศึกเวลานี้เลิกศึกมันยังไม่มี สมณเนนนั้นเห็นว่าเวลาไม่นานก็รับคำด้วยดีปรากฏว่าในราตรีนั้นได้เกิดมาหาวาตาภัยลมพายุใหญ่พากเกหน,นํำอย่างหนักบ้านเรือนของบรรดาประชาชนแถบนั้นได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากโดยเฉพาะบ้านของพราหมณ์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิซึ่งเป็นลุงของสมณเนนนับว่าเขาร้ายกว่าบ้านอื่น นี่ที่ดาพระบ้านทินดาพระบ้านทินดาเนนหรืยว่าลูกมีศรัทธาพ่อแม่ไม่มีศรัทธาเห็นพระเนเงนเข้าไปบินาบาตมีมีสภาพมันก็หนามเสียดแทงใจดาพระดาเนนเวลาพายุใหญ่มามันก็พัดบ้างบ้านพังกระเจิดกระเจิงไปยิ่งกว่าใครทั้งหมดแล้วก็ในคืนวันนั้นฝนมันก็ตกหนัก พต่เรือนหักพักทำลายคนทั้งหลายซึ่งกำลังหลับอยู่ในเรือนนั้นก็ถูกบ้านหักทับตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นเป็นอันว่าทั้งคนเลื่อมใสในพุทธศาสนาและไม่เลื่อมใสต่างก็ตายด้วยกันคราวนี้อย่โทษใครล่ะว่ากันต่อไปคืนพูดไม่จบเรื่องนี้ยาวมาก ทันทีที่ขาดใจตายคนทั้งหลายก็แยกย้ายกันไปเกิดไปเกิดใหม่ตามยถา,ากรรมคำว่ายถา,ากรรมแปลว่าตามผลของกรรมกรรมทําไว้อย่างไรก็ได้รับผลอย่างนั้นแตนกล่าวว่าบุตรชายคนใหญ่และคนเล็กพร้อมทั้งน้องสาวสุดท้องซึ่งมีจิตใจเรื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้ถวายทานเป็นประจำก็ไปเกิดเป็นภูมิเทวดาอ๋อเอาแล้วภูมิเทวดาก็ยังดี <c oughs> สำหรับมานพี่ชายใหญ่นั้นมีกุญชรคือช้างชาติเป็นพาเปญยานพาหนะช้างทิพนะไม่ใช่ช้างช้างธรรมดาสำหรับลุ่ชายที่เป็นคนน้องชายเป็นเทวดา มีรถเทียมบริสินทบเคยรถเทียมมาเป็นพานะสำหรับสาวน้อยยอดนารีลูกสาวคนเล็กมีวอทองเป็นพานะทำไมได้ไม่เหมือนกันเนาะส่วนมีดามันดาผู้เป็นมิฉาทิติด้วยอำน,นาจแห่งอากุศลกรรมที่ดาว่าบรรดาภิสุสง์ผู้ทรงศีลได้เกิดเป็นเปรตตั้งสองคนนี่แยกกันไปเกิด นับวันแต่ไดเกิดเป็นเปรดแล้วตลอดเวลาไม่ต้องทำอะไรได้แต่ถือค้อนเหล็กอันใหญ่ไล่ตีประหัตประหารสิ่งกันและกันอยู่ไม่เว้นแต่ละวันว่ากันตลอดวันร่างกายก็ถูกค้อนทุบตีนั้นก็พองขึ้นมาเท่ากับอมอมก็พองโตเป็นลูกใหญ่ครู่หนึ่งก็แตกออกมาเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง ปเปรตทั้งสองต่างก็ดื่มกินเส่งน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองนั้นที่ไหลมาเอ,อกเป็นอาหารแล้วก็เริ่มประหัตประหารทุบตีกันใหม่ต่อไปเพื่อน้ำเลือดน้ำหนองแบบนั้นมันจะหมดจะไม่มีที่จะกินทำเหมือนกับเปรตบ้าทำไมอย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาจะหาเวลาพักผ่อนก็มีได้รุ่งเชา้าสมณณน,นผู้กสันจะสิก ได้เข้าไปในบ้านเพื่อบินำบาตเห็นบ้านของลุงหักพังแล้วก็ทราบว่าลุงของตนตายเสี็แล้ววันนั้นก็มีความเสียใจกับปวิหารเข้าไปกราบเรียนแก่พระอุปชาวะจนอุปชายะว่าจะขอลาไปบ้านตนซึ่งอยู่อีกตำบลหนึ่งพอครบเจ็ดวันแล้วจะกลับมาศึกพอุปชายยะก็ห้ามว่า <c oughs> ดูก่อนพระสมณเณรวันนี้เป็นวันแรมสิบสี่ค่ำอย่าเดินทางเลยเราจะพาไปเที่ยวป่าด้วยกันว่าแต่นั้นแล้วก็พาสมณเณรนั้นเดินลัดละออกจากหลังวิหาร <c oughs> เข้าไปยังป,ป่ายิปตนะมฤคกายวันสมัยนั้นภูมิเทวดาสามองค์พี่น้อง ภูมิเทวดานี่แปลว่าเทวดาที่อยู่ในภาคพื้นดินซึ่งได้เกิดขึ้นมาเป็นเทวดาใหม่ๆจะไปชุมเทวสนิบาตจึงผ่านมาโดยมรคานั้นโอฟังตามาลีเหนื่อยจังเป็นรวมความว่าวเทวดาเขาจะไปไประชุมกันที่เทวสภาเทวสภาสำหรับภูมิเทวดาไม่ชชัช้นดาวดึง เดินผ่านมาตามทางนั้นเปรดผู้เป็นมีดามันดาของเทวดาทั้งสามเสียงบัดนี้มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวที่สุดมีมือถือค้อนใหญ่มีผมยาวมีกายดำน่าเกลียดน่ากลัวทั่วทั้งร่างเปื่อยเน่ามีน้ำเหลืองมีเลือดไหลเยิ้มน่าขยะแขยง การเห็นบุตินได้ของตนผ่านมาก็จำได้จึงได้ไล่ติดตามไปขคงหนหลังพระเทระเห็นเบลกาเช่นนั้นจึงได้แสดงด้วยฤทธิแห่งพระอริยเจ้าบรรดาในสมณีนั้นเกิดตาสว่างเห็นเปรตและเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นในด้านานอภิญญาสมาบัติเออก็ยากนะ พระมีริกก็สแสดงยากนี่อาท่านยังกล่าวว่าดูก่อนสมัมเนยเธอเห็นเปรตกทิวดาทั้งหลายแล้วนั้นไหมสมัมเนยก็ตอบว่าเห็นขอรับพระคุณเจ้าค่าพระเจ้าวิชายจ,จะงจดนบอกว่าเธอจงถามบุพกรรมคือกุศลและกุศลขึ้เขาทั้งสอง เขาตั้งหลายเหล่านั้นที่ทําไว้ตั้งแต่เป็นมนุษย์บ้างเป็นไรสมณเนงก็บอกว่าดีขอรับสมณเนนรับคําอุปชาแล้วจะเนเรียกให้เบรดอธิวดาหยุดก่อนและเย็นถามว่าท่านผู้หนึ่งขี่ช้างเผือกไปข้างหน้าอีกท่านหนึ่งขี่รถเทียมปริมาตผ่านไปตรงกลาง สำหรับสาวน้อยเทพนารีนั่งวอทองไปข้างหลังเปล่งรัศมีสว่างสวัยทั่วไปทุกส่วนท่านนั่งหลายมีมือแล้วก็ทัางสองท่านนั่งหลายข้างหลังมีมือถือคอนเดินร้องไห้หน้าชุ่มไปได้วยน้ำตามีตัวเป็นแผลแตกพังท่านเกิดเป็นมนุษย์ทำบาปกรรมอะไรไว้ ท่านแตนีสองดื่มโลหิตแลียกว่าเลือดซึ่งกันแลกันเพราะกรมอะไรเรตเตน้สองได้ฟังสมัเในหลานถามดังนั้นจึงได้มีวาจาตอบว่าผู้ดีขี่ช้างเผือกคือกุญชรไปกันนาเป็นบุตรชายคนโตของข้าพเจ้าของข้าพเจ้าทั้งสองเมื่อเป็นมนุษย์เขาได้ดาวายทานแก่พระสงฆ์ จึงได้รับความสุขความบันเทิงใจผููดใดที่ขี่รถเทียมบริมาสินทบสี่ตัวแล่นเรียบไปถ้ำกลางผู้นั่นเป็นบุตรชายคนกลางของข้าพเจ้าทั้งสองเมื่อเขาไปบนุษย์เป็นคนที่ไม่มีความดนันหนีมีทานน้ำดีคือชอบบำเพ็ญทานกองการกุศล <c oughs> จึงได้รับการบันเทิงใจเมื่อตายไปแล้ว สำหรับส่วนเทพนา,นารีผู้มีปัญญาดวงตากลมง,งามรุ่งเรืองดุจตาเนื้อซึ่งคีนั่งวอทองไปเบื้องหลังเป็นบุตรสาวคนสุดทองของข้าพเจ้าทั้งสองนางมีความสุขเบิกบานใจเพราะส่วนกุศลทานที่เธอถว่ไว้กึ่งหนึ่งในแก่พระสงค์ในพระพุทธศาสนา เมื่อก่อนเขาดังสามมีจิตเรื่มใสได้ให้ทานแก่พระสงฆ์ทั้งหลายแล้วส่วนข้าพเจ้าดังสองเป็นคนดนีไม่มีจิตศรัทธาเรื่มใสได้บริภาษดาว่าบรรดาพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเอาไวเฉะนั้นบุพกรรมแห่งเราทั้งหลายจึงไม่เหมือนกันโดยที่เขาดังสามผู้เคยเป็นที่ดาแห่งเรานั้นเป็นบุตรที่ดาแห่งเรานั้น ได้ถวายทานจึงได้รับการบำรุงบำรเรอด้วยการมาคุณอันเป็นทิพย์ส่วนข้าพเจ้าตนสองไม่ได้ให้ทานก็ไม่เป็นไรทานก็ไม่ให้แถมดาว่าพระสมณะชีพรามผู้ทรงศีลจึงได้รับความทุกเกิดเป็นเปรตอดอยากมีผิวพันธ์หม่นหมองสุบสีดุดจ,จะไม้ออที่ถูกไฟไหม น่าจะไม่จบกันแล้วที่มันเรื่องทันยาวจริงๆเนาะเซ <c oughs> มณนเนยยังถามต่อไปว่าก็อะไรเป็นอาหารของท่านอะไรเป็นที่นอนของท่านและท่านผู้มีบาปอย่างยิ่งมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรเหตุจะไหนเมื่อท่านเป็นมนุษย์จึงได้ไม่ประกอบกรรมที่เป็นกุศลไว้บรรดาเปรตเต็มสาวนั้นยินต่อว่าดูก่อนบระสมณเน เราทั้งสองทุบตีซึ่งกาาันและกันแล้วกินหนองกินเลือดซึ่งกันและกันเป็นอาหารไม่อดไม่อยากบริบูรณ์ดีด <c oughs> ได้ดื่มดื่มนองและดื่มเลือดกันเกือซึ่งกันและกันกินเป็นปกติก็ยังไม่หายอยากมีความหิวอยู่เป็นนิดชาติทั้งหลายไม่ได้ให้ทานเมื่อตายไปแล้วย่อมเสียใจร่ำไยอยู่เหมือนกับขาวายเจ้าทั้งสองนี้เหมือนกันทั้งหมด แต่กล่าวว่าสัตว์เหล่าใดได้ประสบผู้ประสมบัติต่างๆแล้วใช้สอยเองบ้างทั้งไม่ได้ประกอบการไม่ได้ประกอบการบุญสัตว์เหล่านั้นจะต้องได้รับความหิวโหยในโลกหน้าแล้วก็ย่อมจักต้องถูกความหิวแผดเผาไม่อยู่สิ่งการนานแล้วเมื่อกระทำกรรมทั้งหลายอันมีผลเผด็ร้อน และมีทุกเป็นกําไรแล้วย่อมเสวยทุกเวทนานี่สำนวนบารีนะฟังท่ายากฟังแล้วก็คิดตามเรื่องนี้ไม่กลา้าเอามาเล่าย่อๆเพราะเรื่องยาวท่านกล่าวแต่เพืว่าก็บัณฑิตทั้งหลายผู้รู้ทรัพย์และเข้าเปลือกอย่างเป็นอย่างหนึ่งรู้ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในมนุษย์โลกเป็นอย่างหนึ่งรู้ทรัพย์เข้าเปลือกชีวิตและมนุษย์อีกอย่างหนึ่ง นอกจากสิ่งนี้แล้วก็พึงทำที่พึ่งของตนชนเหล่าใดเป็นผู้เจริดในธรรมฟังคำสอนของพระอรหันต์ทั้งหลายแล้วมารู้ชัดอย่างนี้ชนเหล่านั้นย่อมไม่ประมาทในทานครั้นให้การครั้นให้การอย่างกระท่นกระแท่นแก่สมณีนนผู้เป็นหลานอย่างนี้แล้ว โปรดผู้เปรตผู้เป็นไม่ช้าที่ตีทั้งสองก็บอกลาไปตามยถากรรมฝ่ายเสมณเนนฟังแล้วก็คิดความสังเวชสลดใจมันเท่าเสี้นซึ่งความกระสังคข่ยะศึกจึงอบิวาตพระอุปัชายะวา่าแต่ข้าแต่พระคุณผู้เจริญขอพระเดชพระคุณยมเป็นที่พึ่งอาศัยจงให้ความนุเคราะห์แก่กระผมไม่ต้องการด้วยการเครว,วัวิสัย ก็ผมยินดีในการบระพฤตธพโมจันย์ต่อไปพระเถระเจ้าองค์อรหันต์ขณนได้ฟังดังนั้นก็พาสมณเณรกลับไปยังมีหารบอกกรรมฐานที่ควรกติยาสายแก่บุญเกิดบุญวาสนาบารมีสมณเณรก็ได้อุตสาหะเจริญวิปัสนาบำเพ็ญกรรมฐานอันพระเถระบอกให้ไม่ช้านานก็ได้สำเร็จอรหัตตผล เป็นพระอริยะบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนาเป็นน,นัาเรื่องนี้รีบจำเสือเกืบตายเกรงว่าเวลาจะไม่พอเป็นนั้นว่าได้ความว่าสมัมเณรใครจะสิกก็ไปพบเอาเปรตกับเทวดาเข้าตามเรื่องราวที่ได้กล่าวมาแล้ว เรื่องนี้องค์สมเด็จพระบทิพแก้วปรมศสาสันดาส,สัมมาสัาสาพสมพุทธเจ้าทรงยืนยันกับประสงค์ฉะนั้นขอบรรดาทแต่พุทธบริสตัทหลายผู้มีจิตศรัทธาปรารถนาตั้งอยู่ในความดีคือพากันเจริญสมถกรรมฐานมิปัสนากรรมฐาน โดยย่อก็ดำจำปฏิปทาของเปกรก่เทวดาไว้ถ้าบุคคลใดที่ไม่ทานเปรก็บอกว่าจะมีแต่ความหิวโหยแต่ว่าท่านนั้นหลายทัานสองนี้ที่ต้องมานั่งทุบนั่งตีสิ่งกันแลกกันก็เพราะว่าท่านทั้งสองนี้นั้นนอกจากจะไม่ทานแล้วก็ด่าว่าพระภิสุงสง์ในพระพุทธศาสนาทัา <c> น <oughs> ก็ะราบกันมาแล้วไปมองดูเวลามันก็หมดเสียแล้ว วันนี้ก็ขอต้องลายก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านจ,จงทุกประการสวัสดี